สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆ คัดพิเศษมาฝากสมาชิกครับ สภาพสวย1ในร้อยมือเดียวป้ายแดง สภาพแบบนี้หายากแน่นอนนะครับ กับ VIP สุดหรู Mercedes-Benz นะครับ คันนี้ C180 นะครับ เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ เป็นเบนซินนะครับ เครื่อง 1,800 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ มือเดียวป้ายแดงสวยกิ๊บๆนะครับ สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท รถมือเดียวปี 2005 นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ล้อขอบ 17 นะครับ AMG สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครที่กำลังหา Mercedes-Benz นะครับ ชอบเบนซ์คันนี้สวยมากๆนะครับ 169,000 บาทนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มีนบุรีนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ครุสคอนโทรลนะครับ คันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าภายในงามภายนอกงาม ใครที่กำลังเล็งหารถสวยๆ สภาพดีๆชอบ Mercedes-Benz นะครับ จัดไปครับกับ C180 เจ้าตาถั่วปี 2005 นะครับ เครื่อง M271 นะครับ คันนี้เรียกว่าสวยแจ่มแน่นอน ใครกำลังหานะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ งามๆแบบนี้นะครับ 169,000 บาทนะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ ใครชอบเบนซ์นะครับ อะไหล่เบนซ์เยอะครับ บ้านเราอะไหล่เบนซ์เยอะมากๆนะครับ ใครถูกใจนะครับ มาชมได้เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากครับ นี่นะครับ สนใจโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ภายในตกแต่งลายไม้นะครับ สวยสมบูรณ์มีแอร์หลังนะครับ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้า มีระบบ ครุสคอนโทรล ด้วยนะครับ เอกสารครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทย โอนไม่ได้แถมเงินให้ด้วยครับ คันนี้รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับคัดมาอย่างดีนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงลำดับที่ 1 เลยนะครับ เครื่อง M271 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ หรือถ้าใครยังไม่มั่นใจลองหาข้อมูลนะครับ ใน YouTube มีคนรีวิวเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องรายละเอียดเฉพาะตัวรถนะครับสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการขาย ก็จะเน้นสภาพหาสภาพสวยๆคัดเช็คเก็บงานมาฝากสมาชิกนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจสนใจชมได้ทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพครบจบเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับพอจะเป็นตัวเลือกกับสมาชิกได้หรือไม่นะครับคำตอบอยู่ที่สมาชิกครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ก็มาทดลองขับได้เลยครับ รถพร้อมขับกลับบ้านครับ สวยๆเลยนะครับล้อ AMG ขอบ 17 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวครับ นี่ครับ ภายนอกภายในงามสุดหรูครับ นิ่มเงียบแน่นอนนะครับ สไตล์ยุโรปนะครับ ก็ลองชมพิจารณานะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ พี่คนนี้คัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าใครสังเกตก็จะรู้เลยนะครับว่าจากโรงพยาบาลคลองสามวาครับ